ไปเดินกันนะ เดี๋ยววันนี้เราไปเดินทั่วเลยนะคะ ไปกับมามีนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พลอยกับแชรินจะพาทุกคนไปเดินทั่วตัวเมืองBristolกันเลย เพราะว่าปกติเรามาเดินกันเนาะ เพื่อให้แชรินหลับนะคะ ก็เลยต้องมาเดินเล่นอยู่แล้ว วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาเดินเล่น แล้วก็ดูเมืองไปพร้อมๆกันว่าในเมืองเนี่ยมันมีอะไรบ้างแบบที่เดินเท้าถึงนะคะ ก็ตอนนี้พลอยมาเริ่มต้นที่ Castle Park ก็จะเป็นแบบนี้เลย แชรินยังไม่ชินกับแสงแดด ต้องคอยหลบแดดให้ พอเจอแดดก็จะไม่พอใจ <laughs> อันนี้จะเป็นบรรยากาศใน Castle Park นะคะ ก็คือติดกับตรง shopping center เลย เดี๋ยวเราเดินตรงไปอีกนิดนึงอ่ะ ก็จะแถวๆนั้นอ่ะ จะเป็น H&M แหละ เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวก่อนไปไหนกันต่อเดี๋ยวจะต้องกล่อมแชรินนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีคนงอแงนิดนึงใช่ไหม ยังไม่ง่วงนอนเนาะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ที่เราเรียกว่า Castle Park นะคะ ก็จะเป็นที่ที่มาเดินเล่นบ่อยที่สุดเลย เพราะว่าใกล้ที่พักของพลอยนะคะ ที่พักพลอยเนี่ยจะอยู่ในเมือง ตรงนี้จริงๆในเมืองก็จะมีทั้ง Castle Park มี Queen's Park มีหลาย park แหละจริงๆแล้ว เพราะที่อังกฤษเนี่ยเขาจะเน้นให้มี park นะคะ เพื่อให้คนมาเดินเล่นอะไรเงี้ย มาพักผ่อนหย่อนใจ ติ๊มีอะไร มาเดินเล่นใช่ไหม นี่ มีคนสบายใจแล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ ถ้าอย่างนั้น ไป เดินต่อ พอเราเลี้ยวออกมาจาก Castle Park นะคะ ก็จะเห็นตึก Harvey Nichols นะคะ แล้วก็ H&M เห็นไหมทุกคน มันก็จะเป็นที่ช้อปปิ้งแหละตรงเนี้ย แล้วถ้าสังเกตคือจะมีคนเดินเล่นกันแบบปกติเลยนะคะ คนที่มีลูกหรือว่าคนหนุ่มสาว คนแก่ทั่วไปก็เดินได้ทางนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างเดินไปไหนมาไหนสะดวกเลย พลอยก็จะพาแชรินออกมาเดินก็ไม่ได้ลำบาก เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินตรงไปนะคะ แล้วก็พาไปดูว่าช็อปอะไรต่างๆ มันยังเหมือนเดิมไหม เพราะมันก็มีเปลี่ยนบ้างนิดหน่อย นี่เลย H&M นี่ รอบๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ มีช็อป มีอะไรต่างๆประมาณนี้ อันนี้ใน H&M นะคะ เขาจัดเป็นคริสต์มาสแล้วน่ารักมากทุกคน ตอนนี้ที่ Bristol ที่อัปเดตใหม่นะคะ คือมันมีร้านนาฬิกาที่ใหญ่ขึ้น แล้วมี Rolex มีอะไรที่แบบ ดูดีเลย ตรงนี้จะเป็นย่านช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมีร้านหลากหลายมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเยอะๆเนาะ ตรงนี้เป็นเวิร์กที่แบบมาเดินบ่อยมากนะคะ เพราะว่าข้างบนเขาจะมีร้านอาหารด้วย ตรงนี้เรียกว่า Cabot Circus ค่ะ ใครที่ชอบเดินเล่นนะก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้ เพราะเคยถ่ายไว้ด้วยแหละ เราจะเข้าอันนี้น่ารัก ตรงนี้นะคะที่เห็นอันนี้จะเป็น House of Fraser นะคะ ก็จะมีพวกแบรนด์ cosmetic แล้วก็มีเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ระหว่างนี้คือเจ้าตัวจิ๋วคือหลับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินกันสบายเลยทีนี้ เดี๋ยวพลอยไปกันต่อเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าทุกช็อปนี่เดี๋ยวจะไม่ได้ไปไหนแล้ว เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นช้อปปิ้งแทน แต่ เดินออกจากตรง shopping center ตรงไปดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตรงไปทางนี้เรื่อยๆเนาะ อันนี้คือพลอยเดินวันจันทร์นะคะ ตอนบ่ายๆนะคะ ก็ยังพอมีคนให้เห็นเนาะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากเลย ตรงทางขวาก็เคยเป็นห้างนะคะ แต่ว่ามันปิดไปแล้วทุกคน ส่วนนี้เป็นร้านเกม ตู้เกม
We've got the PlayStation.
เดินตรงไปนะคะ ก็จะมี Starbucks ทางซ้าย และมี Primark ทางขวาด้วย แต่ว่าขอไม่แวะละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนานอีกเช่นเคย เดี๋ยวจะลืมคอนเทนต์ไปนะคะ เราเดินออกจากตรง shopping center เดี๋ยวตรงไปอีกเรื่อยๆนะ นี่เลย Primark มันมีหลายชั้นนะคะ มันมีของใช้ในบ้าน มีเสื้อผ้าทั้งผู้ชายผู้หญิง แล้วก็ของเด็กก็มี ที่Bristolเดินทางค่อนข้างง่ายอ่ะ แล้วมันก็มีรถเมล์หลายสายมาก ราคาตั๋วก็ประมาณแบบขาละ 2.5 ปอนด์นะคะ ก็สะดวกไปอีกแบบ แต่แท็กซี่อย่างเงี้ยพลอยไม่เคยขึ้นเลย คือถ้าจะขึ้นพลอยจะขึ้นเป็น Uber อ่ะทุกคนมันแบบสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วย แล้วค่อนข้างสบายใจอ่ะ เจ้าตัวจิ๋วของเราหลับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินสบายแล้ว ตรงนี้จะเป็นหัวมุมมาข้างซ้ายจะเป็นร้านกาแฟนะที่แบบโอเคเลยถ้ามองไปทางขวาเนี้ยก็จะเป็น bus station นะคะ ตรงฝั่งขวาเนี้ยค่ะ เดินตรงไปทางนี้ก็จะเป็น bus station เลย จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ ตรงไปข้างหน้า ข้างหน้าตรงนู้นน่ะ เล็กๆจะเป็นร้านจีนที่พลอยไปประจำนะคะ ไปซื้อของที่เป็นพวกวัตถุดิบเอเชียนะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้าเหมือนกัน แล้วก็ ตรงไปอีกหน่อยจะเป็น harbor แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะมี park นะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปกันนะ ทุกคนรู้ไหมว่าBristolจริงๆเป็นเมืองที่มีกราฟฟิตี้เยอะนะ แต่ว่าคนมือบอนก็เยอะเหมือนกัน <laughs> เนี่ยมันก็จะมีกราฟฟิตี้แต่แบบ เมื่อก่อนมันสวยกว่านี้ แต่เดี๋ยวนี้คือมีคนมา เขียนนู่นเขียนนี่เยอะเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตรงไปกันต่อนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียก City Center อะเป็นเหมือนแบบจุดแบบรวมรถบัส แล้วก็มี harbor อยู่ตรงนั้นนะคะ อีกอย่างที่ฮิตนะคะก็คือนี่เลย เจ้าสกูตเตอร์เขียวๆนี่ มันใช้ได้ทั่วเมืองเลยนะทุกคน แต่ว่าต้องมีแอปโหลดแล้วก็ ใช้งานตัดบัตรเอาอะ เนี่ยที่พลอยบอกว่าตรงนี้มันจะเป็น city center ที่ bus เขามาผ่านนะคะ มา stop เยอะมากตรงเนี้ย ก็คือแถวนี้เลย แล้วก็จะมีแถวนี้ด้วย นี่ตรงนี้นะคะ จะเป็น harbor และเห็นไหมตรงเนี้ยแถวเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวพลอยจะเดินไปทางนี้แทนเพื่อไป park อีกที่หนึ่งนะคะ ไปดูว่าสวนสาธารณะอีกที่หนึ่งมันเป็นยังไง แถวนี้นี่วันเสาร์อาทิตย์จะมีคนมาเล่นดนตรี แล้วก็มีขายอาหารนะคะ จะคึกคักมากๆ โดยเฉพาะวันที่อากาศดี ถ้าเราเดินตรงไปตรงนู้นเรื่อยๆ จะเป็นร้านอาหารทุกคนเต็มเลยริมน้ำ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะที่บอกจะเป็นร้านอาหาร แต่ส่วนมากพอเดินไปสุดนู่นเลยแถบๆนู้นอาจจะมีร้านอาหารเยอะเหมือนกัน นู่นน่ะไกลๆก็จะเป็นร้านอาหารที่พลอยมากินวันเกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น park แหละ เดี๋ยวเราไฟเขียวก่อน ที่นี่นะคะ ตรงไฟแดงส่วนมากก็จะมีสัญญาณไฟให้เราตลอด มันค่อนข้างปลอดภัยนะ แล้วถ้าเป็นทางม้าลายเนี่ย เขาจะหยุดให้เรานะคะ เราก็เดินไปได้เลย โอ้ยทางเข้า park บรรยากาศดีมากเลย เพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง มันก็จะเหลืองๆหน่อย แต่อีกแป๊บเดียวคือมันจะหมดต้นละ มันเหลืองได้แป๊บเดียวนะ แล้วมันก็จะร่วงหมดเลย ไม่กี่อาทิตย์นี้คงแบบหายหมดแล้ว แล้วก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วอะ่ะ ไม่ชอบหน้าหนาว เดินไปเรื่อยๆอย่างนี้มันก็เหมือนออกกำลังกายนะ แล้วพลอยก็คือพาแชรินมาเดิน แต่ว่าแชรินน่ะหลับ เพราะว่า จริงๆที่พามาเดินแล้วหลับอ่ะก็ดีนะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านนะชาลินไม่ค่อยจะหลับเท่าไหร่ แล้วปรึกษาหมอหมอบอกว่าตอนกลางวันชาลินหลับน้อยไปนะ หมอก็เลยแนะนำให้ออกมาเดิน เพราะว่าเด็กที่อยู่บนรถเข็นเนี่ยส่วนมากเขาจะหลับได้ยาวกว่า เราก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแม่ก็ถือโอกาสออกกำลังกายนะจ๊ะ สังเกตเห็นมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะ จัตุรัสหรือผืนผ้าไม่แน่ใจ แต่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันเนาะ แล้วตรงกลางก็จะเป็นสวน เนี่ย เพื่อให้คนมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็มาปิกนิกได้ ตอนหน้าร้อนเนี่ยมีบาร์บีคิวด้วยนะ แล้วทุกคนก็มาเดินเล่นมาชมสวนชมวิวอะไรเงี้ย บรรยากาศดีมากๆเลยแหละ ตามสวนนะคะ เขาก็จะมีที่กรอกน้ำอ่ะ ให้คนเอาขวดน้ำมาแล้วก็กรอกนะคะพลอยก็จะพกไว้เหมือนกัน พกไว้ขวดน้ำนี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวขอมาปิดตรงนี้เลยแล้วกันเนอะ ทุกคนก็จะเห็นว่าที่ Bristol เนี่ย ตรง City Center มันก็จะมีทั้ง Shopping Center แล้วก็มีทั้งสวนสาธารณะ มีร้านอาหาร อยู่ใกล้ harbor เดินทุกอย่างคือไม่ได้ลำบากอะไรอะก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ว่าอยากมาเรียนที่นี่หรือว่าอยากมาอยู่ที่นี่หรือเปล่าเนาะ แล้วใครมา Bristol ก็ทักทายกันมาได้ค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ยังอยู่ที่นี่นะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย ไม่รู้เรื่องเลยแชริน หลับตลอดเลย
ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ